สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีก็ทำงานบ่ค่อยยุ่งตัวใดเนาะ วันนี้ก็จะมาหั่นแตงไว้ดองพรุ่งนี้ แตงจะจะหั่นแจกเกลือไว้หนึ่งคืนนะคะ อันนี้คือแตงกวา สมศรีจะดอง สมศรีก็ต้องหั่นก่อนเจ้า หั่นถ้าไผอยากจะดองแตงกะเดี๋ยวสมศรีลงวิธีทำให้เนอะเข้าไปพอคลิปที่สมศรีทำที่บ้านก็แล้วกันเนาะ อันนี้สมศรีทำเยอะ อันนี้ อันนี้แตงนี่สมศรีจะหั่นไว้ แล้วก็แจกเกลือเจ้า ค้างคืนไว้หนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้สมศรีจึงจะต้มน้ำเกลือ สมศรีก็หั่นไปเลยจุกๆสองถังเจ้า ถ้าไผใจแตงน้อยก็คือเอาไม้จิ้มก่อนนะ ถ้าใครใช้แตงเล็ก เอ่อ ดองให้เอาไม้จิ้ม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 ก่อนนะคะ เกลือมันจะเข้าไปข้างในค่ะ ต้องหมักเกลือไว้หนึ่งคืนนะคะ อย่าใส่เกลือเยอะ ถ้าใส่เกลือเยอะก็จะเค็มนะคะ อันนี้สมศรีก็หั่นเสร็จแล้วเนาะ เอาเกลือโรยโรยโรยแล้วก็คนให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วก็จะพักไว้หนึ่งคืน เสร็จแล้วก็จะมาทำขนมปัง ไส้ขนมปังนี่เป็นมังสวิรัติเนาะ เอ่อ จะมีแครอท หัวบีทรูท แล้วก็เซเลอรี่ แล้วก็ไอ้อย่างนี้ แค่นี้แหละเจ้า แล้วก็เอาไปปรุงกับซอสมะเขือเทศนะ มันเป็นอาหารมังสวิรัติ สมศรีก็ใส่ในขนมปัง แล้วเดี๋ยวจะเอาโรยชีส เดี๋ยวจะเอาชีสโรยนะคะ แล้วก็จะเอาไปอบให้ใหม่ เดี๋ยวก็จะไปอบอีกทีนึง อร่อยนะเนี่ย อาหารมังสวิรัติ เดี๋ยวคนจะว่ายังใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือมันถนัดนะคะ เพราะว่ามือสมศรีเล็ก ถุงมือฝรั่งอะมันใหญ่ ใส่สมศรีนะมันไม่มีนะคะ สมศรีเป็นคนมือเล็กนิดเดียว มือเหมือนมือเด็กเลย เสร็จแล้วก็โรยชีสเจ้า แล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปอบต่อนะคะ อันนี้ที่โรยชีสไว้แล้วเนาะ เสร็จแล้ว อันนี้อบเสร็จแล้วเจ้า ตั้งโต๊ะแล้วเนาะ อันนี้คือถั่วนะ เอาถั่วมาแทนข้าว วันนี้แกงไก่ แกงกะหรี่ไก่จ้ะ ใส่บวบ ใส่มะเขือยาว ใส่บวบกับมะเขือยาว อันนี้คือพอบรรยากาศให้ดูบรรยากาศกันแล้วกันเนาะ คนยังจะเริ่มมาละพอสิบเอ็ดโมงครึ่งละ อันนี้คืออาหารสลัดวันนี้นะคะ คนคิดสลัดแต่คนทำสลัดนี่เก่งนะเนาะวันๆต้องคิดว่าจะต้องทำอย่างแล้วต้องทำหลายๆอย่างเลยเนาะ อืม อันนี้ก็สมศรีก็เป็นลูกมือเปิ่นเนาะช่วยลูกพี่ทำอันนี้ก็เส้นเวียดนามนะคะ อันนี้ก็หมู มะเขือเทศกับแตงกวาอันนี้คือถั่ว อันนี้คือปลาปลาร้าฝรั่ง บรอกโคลีลวก ทุกวันมันจะต้องเต็มโต๊ะทุกวันนะคะเต็มโต๊ะมันได้นะคะ มันก็มีหลายอย่างเนาะ อืม นี่แหละอาหารวันนี้เจ้า แล้ววันนี้ก็แกงกะหรี่ไก่นี่เจ้า แกงใส่บวบกับมะเขือเทศ เอ้ยใส่บวบกับ อะไรอย่างเนี้ย มะเขือยาวอืมสองสามหม้อหันปะ ถามว่าหมดปะหมดเจ้า ได้เวลากินข้าวมากินข้าวด้วยกันเจ้าอันนี้ก็แกงกะหรี่ไก่เนี่ยมันมีสีสันเลยเนาะ <laughs> สมศรีก็กินไปอ่ะละถามว่าลำอำลำเจ้าขนาดสมศรีตักพริกใส่แล้วนะ มันจางมันจางอะไรอย่างมันจางชูรส <laughs> อยากกินมีชูรสเนาะ มันก็จะเป็นจะอี้แหละเจ้า อยากกินให้ฝรั่งเขาไม่ได้ใส่ชูรสเนาะ สมศรีก็กินเข้าไปจะอันน่ะ กินก่อนกลับบ้านปั่นจักรยานกลับบ้าน อากาศมันหนาวหนาว กินเดี๋ยวหัวหน้าก็ถามทำไมเธอไม่กินข้าวอืมก็มานั่งกิน จะเปิดเห็นหน่อย จะเปิดเสียงกับเปิดได้ฝรั่งมันอู้กันเนาะ นี่แหละเจ้าคลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม